เมื่อพูดถึงการอธิษฐานภาวนา เรามักคุ้นเคยกับการวอนขอในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น เช่น ขอให้เรียนเก่ง ขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวย แต่การอธิษฐานภาวนาไม่ใช่การรบเร้าพระเจ้าให้ประทานตามที่เราต้องการเท่านั้น เพราะการอธิษฐานภาวนาที่แท้จริง เป็นสิ่งที่ประทานจากพระหฤทัย และเป็นการสนทนากับพระเจ้า ที่แสดงออกถึงความเชื่อในพระเจ้า ผู้เป็นท่อธารแห่งพระพรนานาประการ เราต้องอธิษฐานภาวนาด้วยความวางใจโดยไม่ท้อถอย ต้องออกแรงและทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด เพราะพระเจ้าไม่ทรงช่วยคนที่ไม่ออกแรงและไม่ช่วยเหลือตนเอง ดังนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องการอธิษฐานภาวนาในมุมมองของคริสตชน โดยอ้างอิงตามหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ ในการต่อสู้เพื่ออธิษฐานภาวนา เราต้องเผชิญความเข้าใจที่ผิดๆเกี่ยวกับการอธิษฐานภาวนา ทั้งในตัวของเราและรอบๆตัวเรา บางคนเห็นว่าการอธิษฐานภาวนาเป็นเพียงกิจกรรมทางจิตวิทยา บางคนคิดว่าเป็นความสำรวมเพื่อให้มีจิตว่าง บางคนคิดว่าการอธิษฐานภาวนาเป็นเพียงการวางตัวและกล่าวถ้อยคำตามพิธี บางคนคิดถึงแต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับเท่านั้น คริสตชนหลายคนมีความรู้สึกว่าการอธิษฐานภาวนาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ละเลยไปเพราะไม่มีเวลาทำ ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานภาวนา มักจะหมดกำลังใจในไม่ช้า เพราะเขาไม่รู้ว่าการอธิษฐานภาวนานั้นมาจากพระจิตเจ้าด้วย ไม่ได้มาจากตนเองเท่านั้น ในที่สุด เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าการอธิษฐานภาวนาของเราต้องล้มเหลว นั่นคือความรู้สึกที่มีใจแห้งแล้ง รู้สึกผิดหวัง เพราะพระองค์ไม่ทรงฟังความต้องการของเรา เพื่อจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ เราจำเป็นต้องสู้ด้วยความสุภาพถ่อมตน ด้วยความไว้วางใจ และด้วยความภาคเพียรอดทนในการอธิษฐานภาวนา การผจญที่เกิดขึ้นบ่อยๆ คือการขาดความเชื่อ เมื่อเราเริ่มอธิษฐานภาวนา การงานและความสนใจต่างๆ นับไม่ถ้วนที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เร่งด่วน ย่อมแสดงตัวออกมาว่ามีความสำคัญเป็นอันดับแรกๆในชีวิตของเรา แล้วเราก็ถามใจเราว่า ต้องให้ความเอาใจใส่ต่อเรื่องนี้ก่อนหรือเปล่า บางครั้งเรากลับไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่พึ่งสุดท้าย แต่หัวใจของเราก็ยังมีความหยิ่งจองหอง ขาดความเชื่อ แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่มีใจสุภาพถ่อมตนต่อพระเจ้า การผจญอีกประการหนึ่งที่สืบเนื่องมาจากความหยิ่งจองหองก็คือ ความท้อแท้เฉื่อยชา เกิดขึ้นจากการละเลยไม่เอาใจใส่ จิตใจพร้อมแล้วก็จริง แต่เนื้อหนังอ่อนกำลัง ยิ่งเราทะนงตนมากเท่าใด ความท้อแท้เฉื่อยชาก็ยิ่งมีมากขึ้น ผู้ที่มีความสุภาพถ่อมตน ย่อมไม่ให้ความสนใจต่อความผิดพลาดของตนมากนัก ความผิดพลาดยิ่งทำให้เขามีความวางใจต่อพระเจ้ามากขึ้น และยังมีความมั่นใจอยู่ต่อไป เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า หรือขอบพระคุณสำหรับพระพรที่พระองค์ประทานให้ เราแทบไม่สนใจที่จะรู้ว่าการอธิษฐานภาวนาของเรานั้นเป็นที่พอพระทัยพระองค์หรือเปล่า แต่ตรงกันข้าม เรามักจะเรียกร้องที่จะเห็นคำขอร้องของเราเกิดผล ดังนั้นจึงเกิดคำถามชวนให้คิดว่า เราเห็นพระองค์ทรงเป็นเครื่องมือที่เราใช้ หรือเป็นพระบิดาพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ท่านไม่มีเพราะไม่ได้วอนขอ ท่านวอนขอแต่ไม่ได้รับ เพราะท่านวอนขอไม่ถูกต้อง คือวอนขอเพื่อนำไปสนองกิเลสตัณหาของท่าน พระเจ้าก็ไม่ทรงอาจฟังเราได้ เพราะพระองค์ทรงประสงค์ความดี ดังนั้นอย่ากังวลใจ ถ้าท่านวอนขอสิ่งที่ดี แต่ท่านไม่ได้รับตามที่ทูลขอทันที เพราะพระองค์ทรงประสงค์จะประทานให้ท่าน มากกว่าที่ท่านยังอธิษฐานภาวนาขอต่อไปได้อีก พระองค์ทรงประสงค์ให้ความปรารถนาของเราได้รับการฝึกฝนจากการอธิษฐานภาวนา เพื่อเราจะสามารถรับสิ่งที่พระองค์ทรงพร้อมที่จะประทานให้เราได้ พระเยซูเจ้ายังทรงอธิษฐานแทนเราและเพื่อผลประโยชน์ของเราด้วย การวอนขอทุกอย่างของเราถูกรวมไว้ครั้งเดียวตลอดไป ในเสียงร้องของพระองค์บนไม้กางเขน และพระบิดาทรงรับฟังในการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ ถ้าการอธิษฐานภาวนาของเรายึดมั่นอยู่กับการอธิษฐานภาวนาของพระเยซูเจ้า ด้วยความไว้วางใจและมั่นใจเยี่ยงบุตร เราย่อมได้รับในสิ่งที่เราวอนขอในพระนามของพระองค์ มากกว่าสิ่งที่เราวอนขอด้วย คือได้รับพระจิตเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งไว้ในพระองค์ จงอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่ง เดชะพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอ ขอพระจิตเจ้าทรงดลใจคำอธิษฐานวอนขอต่างๆ ทุกโอกาส จงตื่นเฝ้าอย่าท้อถอยที่จะวอนขอเพื่อบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเจ้าไม่ได้ทรงสั่งให้เราทำงาน ตื่นเฝ้า จำศีลอดอาหารอยู่เสมอ แต่มีกฎสั่งให้เราอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ความกระตือรือร้นโดยไม่เหน็ดเหนื่อยนี้ จะได้มาจากความรักเท่านั้น มีแต่ความรักที่ถ่อมตน ไว้ใจในพระเจ้า และสม่ำเสมอเท่านั้นที่จะต่อสู้กับความเฉยชาและเกียจคร้านในการภาวนาได้ ความรักนี้เปิดใจของเราต่อความจริง3ประการ ที่จะให้ชีวิตและความสว่างของความเชื่อเกี่ยวกับการอธิษฐานภาวนา เราอาจอธิษฐานภาวนาได้เสมอ เวลาของคริสตชนเป็นเวลาที่พระคริสต์เจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วประทับอยู่กับเราทุกวัน ไม่ว่าจะเกิดพายุใดๆขึ้น เวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า แม้คนที่อยู่ในตลาดหรือกำลังเดินทางก็ตั้งใจภาวนาได้ คนที่กำลังนั่งในโรงงานและเย็บหนังก็ยกจิตใจหาพระเจ้าได้ ผู้รับใช้ที่กำลังเสิร์ฟอาหาร หรือวิ่งขึ้นลง หรือกำลังทำงานในครัว ก็ถวายการอธิษฐานภาวนาจากส่วนลึกของจิตใจได้เสมอ การอธิษฐานภาวนาเป็นความจำเป็นสำหรับชีวิตคริสตชน ถ้าเราไม่ยอมให้พระจิตเจ้าทรงนำเรา เราย่อมตกเป็นทาสของบาป และพระจิตเจ้าจะเป็นชีวิตของเราได้อย่างไร ถ้าใจของเราอยู่ห่างไกลจากพระองค์ ไม่มีอะไรเท่าเทียบกับการอธิษฐานภาวนา เพราะการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้ ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย และผู้ใดที่อธิษฐานภาวนาก็จะได้รับความรอดพ้น หวังว่าคำตอบเหล่านี้ช่วยให้ทุกท่านได้เข้าใจความหมายของการอธิษฐานภาวนาในมุมมองของคริสตชน ขอความรักและสันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตอยู่กับท่านและครอบครัวตลอดไป ครั้งหน้าต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามพวกเราในคลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ และเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ